อ่ามาแล้ว เห็นหน้าจอเนาะ
ครับครับขึ้นครับ
อ่าโอเค ก็ไปที่ Gemini เลยเนาะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่า Gemini มันสุดยอดแค่ไหน
อ๋ออาจารย์ใช้ Gemini ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช้ Gemini ทีนี้เนี่ยนะ เราต้องการให้มันแก้แคลคูลัสเนาะ เราก็ไปเลือกรูปเลย <laughs> ไม่ต้องพิมพ์ด้วย
ครับ
นะมันฉลาดขนาดนั้น เดี๋ยวนะรูปอยู่ไหนนะเอ่อ
เอออาจารย์ครับข้อนั้นผมแก้ประมาณครึ่งชั่วโมงอะ
อ๋อ
แรกตอนแรกทำอนันต์เหมือนที่อาจารย์บอกยังไงก็ไม่ออกติด
ใช่ติดอ่านี่นะ เดี๋ยวเราลองใช้ใช้รูปนี้เนาะ รูปนี้ก็คือการทำกาแฟเนาะ คือโจทย์แคลคูลัสนั่นแหละ จริงๆผมให้มันลองลองคิดแล้วนะ มันก็คิดออกมาได้นะ เดี๋ยวก็บอกว่าอ่าให้เอ่อช่วยช่วยแก้โจทย์ข้อนี้ทีในรูป ช่วยแก้โจทย์ในรูปนะ ในรูปทีเนาะแล้วก็ enter เลย ทีนี้มันก็จะคิดแล้วนะดูนะ มาละ มาแล้ว มาแล้วนะ มันก็จะบอกว่าเอ้ยข้อนี้มันเป็นการหาอัตราสัมพันธ์เนาะอ่า relate rate เนาะ มันก็จะกำหนดให้ตัวแปรมันก็จะกำหนดมาแบบนี้ให้เลย เป็นตัวแปรคืออะไรบ้างเนาะ และก็เนี่ยมันก็จะให้มาทุกอย่างเลยเนี่ย แก้ให้ดูด้วย เห็นไหมมาแล้ว แล้วก็บอกคำตอบมาประมาณนี้อืม
อืมอาจารย์ครับ Gemini นี่เสียเงินไหมครับอาจารย์
เออ เสียตังค์เสียตังค์เสียตังค์จ่ายรายเดือนอยู่เนาะ
อ๋อครับผม
ถ้าเป็นตัวฟรีก็ลองทำมาแล้วนะ แต่ว่ามันจะไปไม่ถึงคำตอบอ่ะเอ่อเอ่อของของคุณอ่ะ คุณจะใช้ตัว basic ได้เนี่ย คุณจะไปที่ตัว basic เนาะ ตัว basic เนี่ย มันก็เอ่อมันก็จะไปไม่ถึงคำตอบอ่ะนะเอางี้แล้วกันนะ ไปเล่นลองเล่นดูได้นะ ตัว basic ของคุณอ่ะไม่อันนี้คือไม่เสียตังค์เนาะแต่ว่าตัวนี้เสียตังค์เสียตังค์มันก็ เนี่ยนะ มันก็จะมองภาพก่อนเลยนะ มัน solve จากภาพเลยโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ด้วยเนาะ ปกติเนี่ยผมเวลาที่ผมถามเนี่ย อย่างเงี้ยจำนวนเต็มหารสองลงตัวในโจทย์แต่ละข้อเนี่ย มันก็จะคิดมันก็จะคิดได้นะ แต่ว่าเนี้ยเราต้องมานั่งพิมพ์เองถูกปะมันไม่มีรูปเนาะ อันเนี้ยตัว basic ทำได้นะ ถ้าเป็นโจทย์เนี่ยลักษณะเนี้ยแบบติดเอ่อติดอนุกรมมันก็พอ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 ที่จะพอที่จะช่วยคำนวณอยู่ อย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับผม
นะเนี่ยอย่างเงี้ยตอบสามร้อยอย่างเงี้ยเห็นไหมมาละ
อืมก็
โจทย์ โจทย์ข้อสอบอะได้เลย
เป็นคำ ใช่ไหมครับ
ใช่โจทย์ข้อสอบอะข้อสอบที่คุณทำอยู่อะคุณลองเอามาโพสต์เลยอะได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะแบบไป advance ระดับที่ให้มันวิเคราะห์รูปด้วยอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องใช้ตัวเสียตังค์อาจจะนะมันอาจจะนะเอออาจจะนะแต่ว่าผมไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็แบบทำแล้วมันก็กักไว้ก็คือมันก็วิ่ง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 แล้วมันก็ไม่ถึงคำตอบอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้ตัว
อืม ครับผม
basic อะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโจทย์แบบข้อสอบอะที่เราพิมพ์อะที่ที่เราพิมพ์ได้แบบเนี้ย มันช่วยหาได้อะถ้าเป็นตัว basic อ่ะเดี๋ยวลองลองดูตัว basic นะว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะแต่ว่ายังไม่ได้ลองเนาะเห็นไหมอันนี้อันนี้คือตัวจ่ายตังค์เนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีตัว basic นะคุณจะลองดูก็ได้นะคุณก็ลองไปโพสต์เลยนะลองดูว่ามันให้สามร้อยหรือเปล่าอ่ะผมก็ลองโพสต์เลยตืดๆๆมาแล้วไม่ผิด
ผมตอบไม่ตรงครับ
เนี่ย เออเออคำตอบไม่ตรง
อ๋อ
ตลกอ่ะเนี่ยตัวไม่เสียตังค์อ่ะแม่งมั่วเนี่ยเออเนี่ยเห็นว่าคุณคุณเห็นแล้วนะว่าตัวเสียตังค์กับตัวไม่เสียตังค์มันแตกต่างกันเออนี่ผมก็ไม่เคยลองนะเนี่ยเนี่ยตัว basic ตัว
อืม ครับผม
basic แม่งอะไรวะเนี่ยมั่วชิบเป่ง
อันนี้ความรู้ใหม่ผมเหมือนกันนะ <chuckles>
<laughs>
ครับ
เออเพราะนั้นมันเชื่อถือไม่ได้ดูป่ะผมมีผมมีสองตัวไงผมก็ไม่ค่อยใช้ตัวที่ไม่ไม่จ่ายตังค์หรอกเพราะว่าเราเสียเวลาเออเออคำตอบมันไม่ถูกจริงๆด้วยฮะนี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันอืม
อืม ครับ เพราะผมว่าสาม
พอเห็นภาพนะพอเห็นภาพนะ
ครับผม
เออโอเค
ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ มีประโยชน์มากเลย
ได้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 ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็มาคุยอีกแล้วกันนะ
ครับ ครับ ได้ เดี๋ยวผมติดตามเรื่อย ๆ เลยครับอาจารย์
ได้ได้ได้ครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ